มีความคืบหน้านะครับที่มีผู้ก่อเหตุคนหนึ่งนะถูกตำรวจไซเบอร์จับว่าเขาได้ทำการขายข้อมูลส่วนบุคคล สองล้านรายชื่อนะครับให้กับกระบวนการ call center หรือว่าธุรกิจสีเทาต่างๆนะ ล่าสุดแบบนี้ฮะผมได้คุยกับตำรวจไซเบอร์ระดับรองผู้บัญชาการเลยนะฮะ ท่านบอกว่าผู้ก่อเหตุเขาให้การอ้างว่า มีรายชื่อถึง สิบห้า ล้านรายชื่อ แต่ว่า สองล้านรายชื่อเนี่ยก็คือว่าไปขายในตลาดมืดเลยแบบนี้ให้กับพวกกลุ่มธุรกิจสีเทาหรือกระบวนการ call center แต่ทีนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุคือว่าไปสร้างมูลค่าเพิ่มฮะ โดยการที่ สองล้านรายชื่อใช่ไหมบวกกับซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมเนี่ยที่จะเอาไป แก้ ปัญหาที่ตอนนี้หน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยหรือว่าทางธนาคารเองเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะโอนเงินเกิน ห้าหมื่น บาทต้องสแกนใบหน้าใช่ไหม ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ add พวกซอฟต์แวร์นี้เข้าไปว่าเอาไปแก้ปัญหาตรงนี้โดยที่ ที่บอกว่าจะต้องมีการสแกนใบหน้าก่อนเอาไปทำลายหรือเอาไปแฮ็กอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่า call center เห็นกระบวนการนี้เห็นเนี่ยอ้าว เฮ้ยทำได้จริงเหรอ เอ่อมีการเพิ่มมูลค่า ให้ ด้วยซอฟต์แวร์แบบนี้ แต่ จะเป็นจริงไหมตำรวจกำลังสืบสวนอยู่ นี่เลยผมก็เลยถามว่าเอ๊ะเบื้องหลังเนี่ยเป็น คนจีนหรือเปล่าชาวต่างชาติไหมท่านบอกว่าไม่นะเป็นคนไทยนะ เออก็ไม่รู้ว่าทางผู้ก่อเหตุโม้หรือเปล่าตรงนี้แต่ที่แน่ๆคือประเด็นเรื่องสอง สองล้านรายชื่อเนี่ย ขายจริงในราคา เจ็ดพัน บาท นะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยที่อ้างว่ามีถึง สิบห้า ล้านรายชื่อเนี่ยก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปฮะ ว่ามีมากขนาดนั้นจริงไหมเพราะรู้ชื่อ นามสกุล ที่อยู่และอื่นๆเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ตรงนี้น่ากลัวมาก และตำรวจไซเบอร์บอกว่าผู้ก่อเหตุนะ หรือกระบวนการเหล่านี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในการที่ ส่งสินค้าโดยที่ผู้เสียหายไม่ได้ไม่ได้สั่ง สิ่งที่น่ากังวลคือว่าถ้าเกิดว่าผู้สูงวัยอยู่ที่บ้าน แล้วมีพัสดุเนี่ยมาเก็บเงินปลายทางแล้วอ้างว่าลูกหลานสั่งซื้อมา แล้วบางคนก็ท่านก็ใจดีนะไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้แล้วลองบวกไปฮะเช่นกล่องละร้อยสิบคนเท่าไหร่แล้วร้อยคนเท่าไหร่แล้ว ตรงนี้น่าเป็นห่วงมาก นะครับหรืออาจจะใช้ข้อมูลในการที่ไปลวงผู้คน เพราะว่าอะไรเขารู้ชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่ต่างๆนานา เบอร์โทรนะ สามารถส่งพวก เอส เอ็ม เอส อะไรเงี้ย ข้อความไปที่กลุ่มเป้าหมายก็ได้อันนี้น่าเป็นห่วงมากครับเพื่อนๆครับ ดังนั้นคงต้อง เริ่มต้นนะการป้องกันคืออะไร ห้ามไปเชื่อครับมีข้อความแนบลิงก์มาห้ามกดครับอย่างที่สองครับใครโทรมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐครับไม่ต้องกลัวครับ อย่างที่สามนะฮะคุณเจอเบอร์แปลกขึ้นต้น ขึ้นต้นด้วยบวก ตัดสายทิ้งนะฮะไม่ต้องโทรกลับ หรือเบอร์แปลกที่เราไม่ได้เมมเอาไว้ที่เราไม่ได้รู้จักเนี่ย ไม่ต้องไปรับครับ แต่หากว่าคุณอยากรู้อ่ะคุณตัดสายไปโทรกลับบางทีไม่มันไม่ติดฮะ นะนี่คือสิ่งที่เราต้องป้องกัน อย่าเชื่ออย่ารีบอย่าโอนแต่เมื่อไหร่คุณตกเป็นผู้เสียหายไปแล้วครับทำยังไงได้บ้างฮะ แคปหน้าจอใช่ไหมไอ้ที่ว่าเราโอนไปปลายทางเนี่ยเป็นชื่อบุคคลแน่นอน ให้แจ้งธนาคารก่อน หลังจากนั้นครับแจ้งความผ่านทางออนไลน์นะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะ เท่านั้นนะ สองอย่างนี้เท่านั้นนะฮะอะไรนอกจากนี้ไม่ต้องทำนะฮะ หรือว่าคุณจะไปแจ้งความในสภ.สน.พื้นที่ก็ได้ นะครับขอให้เพื่อนๆรอดปลอดภัยจากกระบวนการภัยออนไลน์ทุกรูปแบบนะครับช่วยกันส่งต่อด้วยนะเพื่อนๆฮะขอบคุณมากครับ